ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมา พาขยายพันธุ์ พืชตระกูล พืชตระกูลตระกูลเลื้อยนะคะ ก็จะอย่างเช่นพวก เงินไหลมานะคะ ออมชมพู พลูด่างนะคะ เราจะมาทำ วิธีการขยายพันธุ์กิ่งที่ ยาวแล้วนะคะ อันนี้เป็น กิ่งที่เราได้ เลี้ยงไว้นานแล้วนะคะ ประมาณ สองสาม เดือนแล้ว เราก็ อยากขยายพันธุ์นะคะ เราก็ตัดกิ่งเลยนะคะ ชับนะคะ ตัดเลยนะคะ ตัดหลังจากนั้นเราก็ใช้กระถางนะคะ สี่นิ้วนะคะ เตรียมดินที่เราผสมไว้นะคะ แล้วก็นำ กิ่งที่เราตัดนะคะ เมื่อกี้นะคะ ให้เพาะชำลงในกระถางสี่นิ้วที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้ปักชำไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ก็ ต้นก็จะแข็งแรงนะคะนำไป ขายได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการขยายพันธุ์ เงินไหลมาด่างนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ